เปิดได้
โอ้ยเฮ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 ้ยพังแล้ว
<laughs> มันรับน้ำหนัก ไม่ไหว เอา
เฮ้ย
เอาติดกระโปรงถูกใจ
ว้าว
สวัสดีค่ะ ครูนกเล็กค่ะ
สวัสดีค่ะใจค่ะใจนะคะ จะเปลี่ยนที่แล้วกลายเป็นที่กว้างบ้านลูกใจด้วยด้วยนะคะ
อ๋อ น้องถูกใจคือหมายถึงว่าได้เอาเก้าอี้ออกแล้วนะคะ วันนี้เรานั่งกับพื้นกัน เพราะเนื่องจากว่าวันนี้เราจะมาต่อรถไฟเหาะตีลังกากันค่ะ
ใช่ค่ะใจอยากรีวิวอันนี้คุณแม่นะคะ ก็เลยเอากว้างให้แบบนี้เลย
เอาโต๊ะใช่เอาโต๊ะเอาเก้าอี้ออกนะลูกนะ นี่เป็น roller coaster นะคะ เป็นรถไฟเหาะตีลังกานะ
เพราะว่ายังเพราะว่าไม่ได้ถ่ายของเล่นรถไฟตั้งนานแล้วค่ะ
จ้า อ่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าเขามีอะไรมาให้บ้างอ๋อด้านข้างกล่องเขาก็จะมีบอกมานะคะ
แต่
นี่ว่ามีอะไรบ้างกี่ชิ้นนะ
แต่เรารีวิวรถไฟที่บ้านย่าไปแล้ว
นี่ รูปร่างพอเราต่อเสร็จแล้วมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แหมเดี๋ยวเรามาแกะกันนะคะ ถูกใจ
ค่ะ
กล่องเราก็เก็บไว้ได้ลูกเวลาเราเก็บเราไม่เล่นเราก็เก็บใส่กล่องไว้เหมือนเดิมรู้ไหมคะ อ่านี่เป็นรางรถไฟเยอะแยะเล
ไอ้
ย
ไอ้อรุณหล่น
โอ
คุณแม่ค่ะนี้เหมือน
้ อันนี้เป็นรางโค้งๆนะคะ เนี่ย มีให้หลายอันเลยค่ะ นี
ส่วนอันนี้เป็นไม้นะคะ
่ เป็นเสาเสา
นี่เป็นเสานะคะสีฟ้ามีหลายอันเลย
ใช่ อันนี้เป็นรางตรงๆ แบบนี้นะคะ
ส่วนอันนี้นะคะเป็นที่ติดติดนะคะเป็นที่ติดแล้วค่ะ
อ่า อ่า อันนี้ก็เป็นตัวต่อข้อต่อประกบอีกทีหนึ่งนะคะ นี่
ส่วนอันนี้เขายังไม่ต่อมาให้นะคะนี่
อ่า อ่า อันนี้เป็นรถไฟ นะจ๊ะ นี่เป็นหัวเป็นหางแบบนี้เลยค่ะ นี่
เพราะเขายังไม่ไล่
อันนี้หัว นี่ในนี้เป็นท้ายขบวน มีหัวขบวนท้ายขบวน ไม่รู้อันไหนหัวอันไหนท้าย ส่วนอันนี้เป็นตัวกลาง อ่า เป็นโบเขาเรียกเขาน่าน่าจะเรียกเป็นโบกี้เนาะ
เขามีแผนที่มาให้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็เป็นแผนผังในการต่อ อ่า มา ขั้นตอนที่หนึ่งเราก็ต้องช่วยกันต่อใช่ไหมลูก อ่ะ
หนึ่งสองสาม
เอาเปิดได้
โอ้ยเฮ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 ้ยพังแล้ว
<laughs> มันรับน้ำหนัก ไม่ไหวเดี๋ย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 วขอซ่อมก่อนขอซ่อมรางหน่อย
มันเร็วมากเลยค่ะเร็วแล้วก็เป็นแบบนี้เลย
นั่นน่ะสิเดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ รางพัง โอ้ย เอารางหลุดอีก เอาเอาเข้าไป
ใจซ่อมได้อันนี้
เดี๋ยว
โอเอ อย่างใจเปิดเองอย่างใจเปิดเอง
อ่ะจ้ะ ว้าวไปแล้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 ว
โอ้
โอ้โห
โอ้
โอ้
ไม่พังแล้วไม่พังแล้ว
โอ้ โห
ไป
โอ้
<laughs> ใช้เวลาต่อนานมาก
โอ้
เอ๊ รถไฟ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 ตีลังกา รถไฟตีลังกาถูกใจ เห็นไหมลูกรถไฟตีลังกา ไง
จับจับ
เอ๊
จับจับจับโอ้โหไม่ทันจับเลยไอ้
รถไฟรถไฟ
จับจับจับอ้าจับได้แล้วแม่แม่อันนี้เป็นเกม
จ๋า
แข่งจับรถไฟให้จับได้คนนั้นชนะ
อ๋อ นี่ รถไฟเอ้า
โอ
รางพังซะแล้วนี่เห็นไหม
้
อ่า เอ้า
ว้า
เอาติดกระโปรงถูกใจ
ว้า
หมด หมดกัน เห็นไหม เนี่ย เห็นไหมลูก ขนาดเราแค่ของเล่นนะ กระโปรงยังติดซอกล้อรถได้เลยอันตรายมาก เพราะฉะนั้นเวลาเราใส่ชุดลุ่มล่ามลุ่มล่ามเราต้องระวังนะลูก ไม่ว่าจะขี่มอเตอร์ไซค์หรือขี่รถอะไรก็แล้วแต่ มันจะทำให้เราเกิดอันตรายได้ ทำไรลูก อายเหรอคะ เอ โอ้ รถไฟเหาะ รถไฟเหาะตีลังกา เอ วันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามครูนกเล็กได้ทั้งทาง YouTube Facebook และ Instagram ค่ะ
ก็ไปตามใจ ทาง YouTube เฟซบุ๊กเลย แล้วก็อย่าลืมกดปุ่ม YouTube น้องถูกใจอยู่ปุ่มสีแดง แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกุ้งกิ้งใจด้วยนะคะ บ๊ายบาย
จ้าบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
โอ้ ตาลายมากเลยอ่ะ โอ้โห รถไฟเหาะ รถไฟเหาะตีลังกา อ๋อ โอ้โห
เจ๋งอ่ะ
ฮะ
มันเจ๋งเหมือนขับรถอันนั้นเลยอ่ะรถอันนั้นไม่เห็นเจ๋งเลยเลย
รอลูก รอ
รถรถไฟเนี้ยเจ๋ง
อ๋อ รถไฟนี้เจ๋งเหรอลูก
ใช่ รถอันนั้นน่ะไม่เห็นเจ๋งเลยเลย
รอ อันนี้เจ๋งกว่าใช่ไหมคะเจ๋งแปลว่าอะไรอ่ะลูก
ใช่ เจ๋งแปลว่าเก่ง
แปลว่าเก่งใช่ไหมอ๋อค่ะ
ใช่ แม่ใส่ท้องน้องหน่อยใส่น้อง ยังไม่ใส่ให้เหมือนเลย เอ้ยเอ้ยห้ามเอาออกมาใส่ให้หมดตัวไม่ให้เห็นอะไรเลย
น้องให้น้องดูรถไฟ อู้ น้องดูรถไฟ น้องดูรถไฟ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว รถไฟเหาะเย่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 น้องดูรถไฟ น้องดูรถไฟ น้องชื่ออะไรลูก
ชื่อโอริโอ แม่บอกว่าน้องดูรถไฟแบบนี้พูดแบบนี้
น้องดูรถไฟ น้องดูรถไฟ
แม่พูดเล่นกับหนูแบบนี้เสียแบบนี้
เอาน้องดูรถไฟ น้องดูรถไฟอยู่ น้องดูรถไฟนะคะ ดูสิคะน้องดูรถไฟ ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ อ่ะอุ้มน้องหน่อย อืม
แม่เราใส่ท้อง ใส่ท้องให้หมดตัวไปเลย
โอ้ โอ้ยเล่นรถไฟจนจะคลอดลูกแล้วอ๋อ อ๋อ
ห้ามเอาออกห้ามเอาออก
โอ้ยพอแล้ว ไป พอ